ดีค่ะเดี๋ยวยายแมวอีตำไข่ไข่กระทะให้น้องมุก ไข่กระทะให้น้องมุกนะคะ ไก่ไก่ หนึ่งฟอง สองฟอง สี่ฟอง ใส่หมูยอใส่ ใส่ ปูอัดแล้วก็ใส่ กุ้ง นะ ไก่กระทะ เดี๋ยวได้แมวโยด ฝาเขียว เล็กน้อย ใส่กุนเชียง ใส่ปูอัด ก็ใส่หมูยอ ใส่กุ้ง ใส่ทุกอย่างที่ฝางหน้าครบแล้ว มีปูอัด อ่า รอสุกนะคะ ไก่ต้มเครื่อง แค่นี้ก็เสร็จแล้ว อ้าว เสร็จแล้วนะคะ ของยายแมวราดซอส ซอสพริกกับซอสมะเขือ ซอสมะเขือนะคะ ซอสพริก ฝนตกตกนะคะอ่า นี่ของน้องมุกนะคะ สองอัน เสร็จแล้วค่ะ ไข่กระทะ